ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบกวนะครับขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับระดับภาคีวิศวกร นะครับคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้ก็เป็นรายวิชาปฐพีกลศาสตร์นะครับหรือวิชา Soil Mechanics นะครับเป็นวิชาเฉพาะของสาขาวิศวกรรมโยธา มาดูโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้กันนะครับ ครับโจทย์ถามว่าสถานะของดินณสถานะใดที่ดินเปลี่ยนจากของแข็งเป็นกึ่งของแข็ง นะครับมาดูตัวเลือกกัน นะครับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ Shrinkage limit ตัวเลือกที่สอง plastic limit ตัวเลือกที่สาม liquid limit ตัวเลือกที่สี่ plastic index นะครับมาดูลักษณะการอธิบายนะครับ นะครับในเรื่องของอ ความข้นเหลวของดิน เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะการอธิบายว่าเมื่อเรา ดินแห้งมานะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความชื้นเข้าไปนะครับ จนจนดินกลายสภาพจากเป็นดินจากดินแห้งนะครับเป็นดิน มีสภาพเป็นเหลว นะครับก็จะระหว่างที่ เปลี่ยนสภาพนะครับจากดินแห้งเป็นดิน ไปอยู่ในสภาวะสภาพเหลวเนี่ยนะครับมีสภาวะต่างๆที่เกิดอยู่ในช่วง ระหว่างที่ มีการเปลี่ยนสถานะ ครับขั้นแรกเลยนะครับเมื่อเราเพิ่มความชื้นให้กับดินแห้งเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะ เกิดเป็นสภาวะของของแข็งนะครับเปลี่ยนไปเป็นสภาวะกึ่งของแข็งนะครับแล้วจากสภาวะของแข็งเปลี่ยนเป็นไปเป็นสภาวะพลาสติกนะครับเปลี่ยนจาก จากสภาวะพลาสติกก็จะเปลี่ยนไปเป็นสภาวะเหลว นะครับก็คือดินไปไปเป็นเหลว นะครับเมื่อเรามีการเพิ่มปริมาณความ เข้าไป นะครับ สภาวะของแข็งนะครับเปลี่ยนไปเป็นสภาวะกึ่งของแข็งนะครับก็จะเกิดพิกัดตัวหนึ่งก็คือเป็นพิกัดหดตัวนะครับว่าเป็นเกิดการพิกัดหดตัว นะครับ จากสภาวะกึ่งของแข็งไปเป็นสภาวะพลาสติกนะครับก็จะเกิดพลาสติก นะครับ จากสภาวะพลาสติกไปเป็นสภาวะเหลว นะครับตัวนี้ก็จะเรียกเป็นพิกัด นะครับ เรามาไล่ดูทีละตัว นะครับ จากสภาวะพลาสติกไปเป็นสภาวะเหลวก็คือเป็นพิกัดเหลว นะครับพิกัดเหลวเนี่ยนี่ยังพิกัดเหลวก็คือ liquid limit นะครับ หมายถึงปริมาณความชื้นในดินณ จุดเปลี่ยนสภาวะจากของเหลวไปเป็นสภาวะพลาสติกหรือเปลี่ยนจากสภาวะพลาสติกไปเป็นสภาวะของเหลว นะครับก็คือ สามารถ ชิดกลับไปกลับมาได้นะครับเปลี่ยนจากสภาพของเหลวมาเป็นดินแห้งก็คือเป็นการลดปริมาณความชื้นนะครับมันก็จะเปลี่ยนจากสภาวะเหลวมาเป็นสภาวะพลาสติกนะครับจากสภาวะพลาสติกก็จะมาเป็นสภาวะกึ่งของแข็งจากสภาวะกึ่งของแข็งก็จะมาเป็นสภาวะ ของแข็ง นะครับนี่คือความหมายอของคำว่าพิกัดความเหลวนะครับก็คือ liquid limit นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือพิกัดพลาสติกนะครับหรือ plastic limit นะครับ พี แอล นะครับ หมายถึงปริมาณความชื้นในดินณจุดที่เปลี่ยนสภาวะจากของนะครับจากของพลาสติกเป็นสภาวะกึ่งของแข็ง นะครับหรือจากสภาวะกึ่งของแข็งเป็นสภาวะพลาสติก นะครับนี่ก็คือพิกัดความหมายของพิกัดพลาสติกนะครับ ต่อไปนะครับพิกัดหดตัวนะครับพิกัดหดตัวก็คือพิกัด shrink rate นะครับหรือ shrinkage limit นะครับก็คือ เอส แอล นะครับหรือพิกัดหดตัว หมายถึงปริมาณความชื้นในดินณจุดเปลี่ยนสภาวะกึ่งของแข็งเป็น ของแข็ง นะครับหรือจากสภาวะของแข็งเปลี่ยนเป็นสภาวะกึ่งของแข็ง ไปนะครับก็มีการเพิ่ม ขึ้นอยู่กับว่าจะเพิ่มปริมาณความชื้นหรือจะเป็นการลดปริมาณความชื้น นะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ถามว่าสถานะของดินณสถานะใดที่ดินเปลี่ยนจากของแข็งเป็นกึ่งของแข็ง นะครับก็ ก็เลือกคำตอบข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ shrinkage limit นะหรือพิกัดหดตัว นะครับก็มาดูเฉลยนะครับ ครับเฉลยตอบข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ shrinkage limit นะครับเป็น สถานะดินณสถานะดินใดที่เปลี่ยนจากอของแข็ง นะครับเป็นกึ่งแข็งนะครับก็คือ พิกัดหดตัวนะครับหรือ shrinkage limit นี่เองนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอ ถัดไปนะครับก็มาดู โจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบ กวในรายวิชาปฐพีกลศาสตร์ Soil Mechanics เล่มนี้นะครับว่าจะมีการเฉลยอธิบายและลักษณะแบบใด นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ